หลอด LED มีดีกว่าหลอดไฟฟ้าชนิดอื่นตรงไหน สวัสดีครับ คุณผู้ชมคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าหลอดไฟนั้นมีหลากหลายประเภท ทั้งหลอดไส้หลอดตะเกียบ แต่มีหลอดไฟอีกชนิดหนึ่งที่ให้ประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีกว่าหลอดแบบอื่นๆ หลอด LED ครับ หลอด LED กำลังเป็นที่นิยมของผู้ใช้งานทดแทนหลอดประเภทเดิม เนื่องจากมีอายุการใช้งานที่นานกว่า ให้ความสว่างมากกว่า มีโทนสีให้เลือกหลากหลาย มีอุณหภูมิต่ำ แถมยังกินไฟน้อยกว่าหลอดไส้ถึง 80%เลยนะครับ มีข้อดีมากอย่างนี้แล้ว อย่าลืมเปลี่ยนมาใช้หลอด LED กันเยอะๆ เพื่อช่วยชาติประหยัดไฟนะครับ แบบนี้สิครับ ใช่เลย โอ้โห เห็นข้อดีของหลอด LED แล้วนะครับ คราวหน้าถ้าหากจะเปลี่ยนหลอดไฟ อย่าลืมเปลี่ยนมาใช้หลอด LED ช่วยชาติประหยัดไฟ แถมช่วยเราประหยัดเงินอีกด้วย สวัสดีครับ